โอ้ยพอดีรถมาเกรดหิมะออกพอดีเลย เดี๋ยวจะไปวัดความสูงที่เมื่อกี้ล้มตรงนี้แหละ ล้มที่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 รถเกรดเนี่ย เอาไป เดี๋ยวจะไปวัดดูสิว่ามันสูงเท่าไหร่ แว่นตา ย้อมแม่ตาเฟิร์ด นี่นะคะความสูงเท่าไหร่สูง เกือบหกสิบแน่ เกือบหกสิบเซนติเมตร โอ้ยดูสิ หิมะโอ้ยหนาวเย็น ต้องใส่เสื้อ ใส่เสื้อกันฝนนะที่นี่ใส่เสื้อกันหิมะมาทำงาน โอ้